ครับ แล้วผมจะใช้ Black Mamba นะครับเปิดก่อนเลยนะครับ นี่ครับ Black Mamba ครับ อยู่ครับไม้เดียวครับ Black Mamba นะครับ อยู่ ก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับก็วันนี้พบกับผมกูบอมบ้านักล่าสายเหยื่อปลอมอีกแล้วนะครับก็วันนี้ผมก็มาลงที่ อ่างเก็บน้ำคลองหลวงรัชโลธรอีกแล้วนะครับหมายก็เป็นหมายแบบนี้เลยครับ ก็เดี๋ยวเราไปติดตามชมผลงานกันนะครับ ก็วันนี้ผมก็พก เจ้าชากันแดดของผมมา2ขวดนะครับก็คือ โดจ๋าท่อมมาแล้ว ก็เดี๋ยวโดนเจ้าถิ่นขอไปขวดนึงนะครับ ก็เดี๋ยวเอาชากันแดดให้เจ้าถิ่นนั่งเจ้าถิ่น อ่ะ
ขอบคุณครับ
เจ้าถิ่นเจ้าถิ่นเจ้าถิ่นต้องเส้นเขาก่อน เดี๋ยวเราไปเจอกันที่หมายเลยนะครับ แล้วผมจะใช้ Black Mamba นะครับเปิดก่อนเลยนะครับ นี่ครับ Black Mamba ครับ อยู่ครับไม้เดียวครับ Black Mamba นะครับ Black Mamba ครับไม้เดียวจบครับ ไม่ต้องมากเรื่องไม่ต้องลีลาครับ เรียบร้อยครับเสร็จ Black Mamba นะครับ ไม้แรกเลยนะครับ ไม้แรกของวันฟ้าเลยนะครับ เนี่ยครับช่วงเช้าอย่างนี้นะครับพลาดไม่ได้หรอกครับกับเหยื่อผิวน้ำนะครับ ก็ ถ้า เราใช้เป็นเหยื่อเสียงดังๆนะครับ ปลาถ้ามันไม่กัดนะครับมันจะหนีเลยนะครับ แม่จะลงลึกเลยนะครับ Black Mamba นี่เหมาะมากๆครับ คือ เสียงมันมาเบาๆนะครับโอ้โหเสียงกัดสนั่นมากนะครับเมื่อกี้นี้ สุดๆ ก็เรียบร้อยครับ เข้าสวิงครับจบเกมครับอย่างนี้ เรียกว่าจบเกมนะครับ เสร็จเจ้าแบล็กแมมบ้านะครับ ดูเอาเถอะครับ ความร้ายกาจของมันนะครับ ก็ โอ้โห ไม้เดียวครับเจอแบล็กแมมบ้าเข้าไปนะครับ ไม้แรกของวันนะครับไม้แรกของวันได้ตัวแล้วนะครับโอ้โหก็ ดูไซส์ครับ เข้าเต็มเต็มเหนียงนะครับอย่างนี้ ก็เดี๋ยวขออนุญาตแกะปลาก่อนนะครับ เจอคอกแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะใช้เป็น Black Mamba นะครับเปิดเหมือนเดิมนะครับ ไม่อยู่ วัดไม่โดนนะครับที่กัดไม่โดนนะครับ ตัวผู้กัดนะครับตัวเล็กนะครับโดดขึ้นมาเห็นตัวเลยนะครับ ไม่มีอาการแล้วนะครับก็จะเปลี่ยนเป็นลิโต้9เลยนะครับ มายังไงอะคอกเนี่ย ตบเลยตบเลย คอกนี้ก็ตบ แม่งเอาสองคอกเลยเว้ย อยู่ ตัวเล็กเหรอวะ ตัวเล็กลอกก่อนนะครับ อีกตัวนึงขึ้นอย่างใหญ่ โดนตัวเล็กก่อนอีกแล้วนะครับ อ้าวหลุดไปเลยครับ แต่ตัวเล็กตัวใหญ่ครับเรียบร้อยเลยครับ เม็ดท่วม ยืนไม่ได้ครับตอนนี้ลมมานะครับ ยืนทำให้เรือไหลออกหนีจากคอกนะครับ เลยต้องนั่งครับ ตบอีกแล้ว ไอ้ของนี่มันตบดีจริงๆเว้ย อยู่ ข้างล่างไม้นั้นครับเปิดไม่ได้ โดนจนได้นะครับ ข้างล่างมีแต่ไม้นั้นนะครับเปิดไม่ได้เลยนะครับ เรียบร้อยครับ เดี๋ยวที่ใช้ก็เป็นลิโต้9นะครับ จะหลุดแล้วด้วยแม่งเลย แต้มที่2นะครับ เป็นลิโต้9นะครับ เรียบร้อยครับเข้าสวิงครับอย่างนี้จบเกมครับ ดึงขึ้นมาเลยครับ เดี๋ยวเหยื่อจะพัง ตัวนี้มีไซส์หน่อยนะครับ ตัวนี้หลุดไปนี่ ตัวผู้ครับ แต่ยังดีครับ กัดทั้งคู่นะครับคอกนี้กัดทั้งคู่เลยนะครับ แต่ได้มาตัวเดียวนะครับ ก็ถ้าได้คู่ผมก็จะปล่อยเหมือนกันนะครับ แต่ที่ว่า เหยื่อที่ใช้เป็นลิโต้8นะครับ ก็ไซส์พอได้ครับ ก็ ไซส์ประมาณ5โลได้นะครับ ตัวนี้ ก็ สำหรับเช้านี้ก็เปิดไม้ได้ดีครับ เปิดหัวได้ดีครับ มาถึงตีเจอคอกแรกตีไม้แรกกัดเลยนะครับ มาคอกนี้ก็หลุดไปตัวหนึ่งแล้ว ยังได้มาอีกตัวหนึ่งครับ ตัวนี้ก็ ใส่เอาได้ครับ ก็ ขออนุญาตแกะปลาก่อนนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปติดตามชมกันต่อนะครับ ว้าย ลงมาเร็วเกินนะวันเนี้ย โอ้ยลงมาแล้วครับหมดสนุกแล้วครับ ก็วันนี้ผมกูบอมบ้านักล่าสายเหยื่อปลอมคงต้องพอเพียงเท่านี้ก่อนนะครับตอนนี้ก็ มาถึงนี่ก็ 6:30 นนะครับ ตอนนี้ก็ 8:43 นะครับผมกลับแล้วครับ มีคนโทรมาบอกว่าที่ประแสออกเยอะนะครับก็เลยเดี๋ยวจะไปดูเลยครับไปดูวันนี้เลยนะครับก็ ผลงานที่ได้วันนี้ก็2แต้มนะครับ2แต้มสวยๆครับไซส์ดีอยู่ครับ ก็ ต้องรีบไปครับ เพราะว่าประแสถ้าเราช้าก็น่าจะรู้ๆกันอยู่นะครับประแส ก็นี่นะครับ2แต้มอยู่ใต้ท้องเรือนี่นะครับว้า นี่ครับ1ตัวนู่นอีก1ตัวนะครับก็ ผมกูบอมบ้านักล่าสายเหยื่อปลอม EP นี้ที่อ่างเก็บน้ำคลองหลวงรัชโลธร ก็ขอพอเพียงนี้ก่อนนะครับ ก็วันนี้ก็กัดเป็น แบล็กแมมบ้านะครับ1ตัวนะครับไม้แรกเลยนะครับเป็นไม้แรกของวันเลยนะครับคอกแรกของวันไม้แรกของวันโดนตัวเลยครับ แล้วก็ กัดไม่อยู่ไปตัวนึงครับแบล็กแมมบ้านะครับแล้วก็โดริโต้ก้าวขึ้นมาตัวนึงครับ ส่วนวันนี้ผมก็คงต้องเก็บข้าวเก็บของขึ้นรถครับ เราไปเจอกันที่อ่างประแสต่อเลยนะครับ